สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นี่จะเป็นดวงของคุณนะคะ คลิปนี้ก่อนอื่นเลย ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็นึกสิ่งที่คุณปรารถนาในใจหนึ่งข้อแล้วไปเม้นไว้ คุณปรารถนาสิ่งใด คุณเม้นไว้เลยนะ เรื่องนั้นและเลือกไพ่ชุดที่หนึ่งหรือชุดที่สองถ้าคำทำนายออกมาตรง เรื่องนี้จะเกิดขึ้นจริงกับคุณภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะเกิดขึ้นจริงสิ่งที่คุณปรารถนาจะสำเร็จก่อนสิ้นปีนี้คุณจะได้รับพรนี้นะคะ นึกไว้เลยไปเม้นไว้เลยแล้วเดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันนะคะ ชุดหนึ่งหรือชุดสองพี่หมอจะเปิดให้สองชุด ชุดละสามใบพี่หมอก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าไพ่จะออกอะไรนะ เพราะฉะนั้นตั้งใจอธิษฐานและดูคลิปนี้ให้ดี มาดูกันใครเลือกชุดหนึ่งแล้วชุดสองแล้ว แล้วไปเม้นว่าคุณปรารถนาสิ่งใดนะ เม้นหรือยัง แล้วมาดูกันว่าตรงไหม ก่อนรับชมคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ พลังงานของไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะ ถ้าตรงแล้วและใช่แล้วคุณเลือกแล้วตรงเป๊ะเลย ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณในปีนี้ นะคะ ให้สำเร็จ โอเค มาดูสำหรับไพ่ชุดแรกก่อนเลย ไพ่ชุดแรกพี่หมอเห็นแบบนี้ ไพ่ใบแรก คุณขอเรื่องหนี้สินการเงินใช่ไหมอ่าตรงไหม ชุดแรกถ้าคุณขอเรื่องการเงินหนี้สินขอให้หมดหนี้ คุณจะหมดหนี้ภายในปีนี้ ว้าวใบที่สอง สิบเหรียญ ขอให้ได้เงินเยอะๆ รอคอยเงินอยู่ให้ได้เงิน บางคนรอคอยเงินแสนเงินล้านจะสำเร็จ บางคนขอเกี่ยวเรื่องโชคลาภ บางคนขอเกี่ยวเรื่องการเงิน ขอความร่ำรวย ขอความมั่งคั่ง ชุดแรกนะ คุณขอเรื่องเงินปลดหนี้มั่งคั่ง ร่ำรวยเงินก้อน คุณจะสำเร็จ ขอโชคลาภด้วยก้อนโตนะคะ แล้วก็มาดูใบที่สามกันนะคะ ว้าว ใบที่สาม ชุดแรกขอเรื่องเงินหมดเลย ขึ้นไพ่การเงินหมดเลย ตรงหรือเปล่าบอกกันด้วย คุณขอเรื่องการเงินปลดหนี้โชคลาภได้เงินก้อนโต ขอให้มีอยู่มีกินมีใช้ ขอให้มีไม่มีหนี้สิน ขอให้มีโชคลาภก้อนโต บางคนรอปล่อยที่ปล่อยทาง ปล่อยบ้านให้ได้เงินก้อนโตมาเพื่อปลดหนี้ภายในปีนี้จะสำเร็จ บางคนก็บอกขอให้ได้ปลดหนี้ปีนี้สำเร็จ บางคนก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆ จะสำเร็จปีนี้คุณจะมีความโชคดี ใครเลือกไพ่ใบแรกแล้วขอ ตรงกับสิ่งที่พี่หมอพูดไป ปีนี้ใน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณจริงนะคะ และคุณจะได้รับพลังงานดีๆจากไพ่สามใบนี้ไป ขอให้คุณโชคดีพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้แล้วบอกกันด้วยนะว่าตรงไหม โอเค มาดูสำหรับไพ่ชุดที่สองกันเลยนะคะ ชุดที่สองนะยังอยู่ไหมมาดูกัน ชุดที่สองขึ้นไพ่ใบนี้ราชา คุณคาดหวังจะเจอคู่รักที่ดีคู่ครองที่ดีดวงอุปถัมภ์ที่ดี ถ้าเจอก็อยากจะเจอคนที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณหรือดวงอุปถัมภ์คุณ แล้วก็อยากจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการงานที่ดีไพ่ราชา แล้วก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูคุณ และเจอคนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีไพ่ชุดที่สองนะ นี่คือสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ มาดูใบที่สองกันค่ะ ว้าว คุณคาดหวังจะได้ทรัพย์สินของชิ้นใหญ่ บางคนอยากรีโนเวทบ้าน บางคนอยากซื้อบ้าน บางคนอยากมีทรัพย์สิน อยากมีดวงอุปถัมภ์ อยากมีคนดีๆเข้ามา อยากได้บ้าน อยากได้รถ อยากได้ของชิ้นใหญ่ที่คุณปรารถนาในปีนี้ บางคนอยากมีบ้านเป็นของตัวเอง บางคนอยากได้แฟนที่ดีค่อนข้างแบบมีฐานะหน่อยดูแลคุณได้ support คุณได้อะไรเงี้ยนะ อยากเจอเจ้าชายในฝันอะไรเงี้ย คือสิ่งที่คุณขอไพ่ชุดสองนะ อ่ะ มาดูใบที่สามกัน ว้าว Wheel of the Future บางคนก็นี่ไพ่ใบนี้หมายถึงมรดกทรัพย์สินของชิ้นใหญ่นะ ไพ่ใบนี้แบบตรงประเด็นมากแปลว่าคุณอยากจะมีของชิ้นใหญ่ คุณอยากมีทรัพย์สิน อยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากมีเงิน อยากมีทุกอย่างที่ตัวเองยังไม่เคยมี อยากจะให้มี อยากให้สำเร็จ อยากให้ได้มาแล้วได้แฟนดีๆ บางคนก็ขออยากจะมีแฟนต่างชาติด้วยนะ ให้มีแฟนต่างชาติแล้วก็มีฐานะที่ดี support ดูแลคุณได้ ไพ่ใบนี้จะเป็นพลังงานที่คุณปรารถนาหรือต้องการ ถ้าตรงบอกกันด้วยนะว่าคุณกำลังเลือกอยู่กำลังแบบอยากมีใครสักคนที่ดีเข้ามาในชีวิต แล้วก็อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง อยากมีรถ อยากมีที่ทาง อยากซื้อของชิ้นใหญ่ ปีนี้จะสำเร็จ คุณจะได้มีเนาะ อย่างน้อยอ่ะจะได้มีจะมีอะไรเข้ามาแหละ ไม่ทรัพย์สินก็คนรักหรือคนที่ดีเข้ามา ปีนี้คุณจะได้มีอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ เลือกไพ่ชุดที่สองพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้สิ่งนี้เกิดกับคุณจริงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะ พี่หมอน้ำหวานยินดีและดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนในคลิปนี้ รับพลังงานดีๆไปและขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ